แมวดื้อข้าวไป17อะทุกคนอย่างตึง ทุกคนเล่นต่อใช่ไหม ไป สวัสดีครับพี่กัญญา ไปทุกคนพร้อม เราจะไปยิงบอทกันแล้ว มีคนปะอยากยิงคนบ้าง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ด่านนี้อีกแล้วด่านนี้กว้าง
เก็บเหรียญไว้ซื้อบ้านเหรอ
เก็บเหรียญไปซื้อบ้านมึงเหรอ
พี่ตรงนี้พี่ชุบผมได้นะ
ตรงไหนพี่ชุบตรงไหน
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
เก็บปืนเลยพี่เก็บปืนเลย ค้างเลย ค้างเลย
ได้ปืนแล้ว
หาปืนก่อนทุกคน ได้ปืนละ
พี่จีจีบอลชิเบโอเจเล่45พูดลืมไปเลยว่าผมโดนเบน
ทำไมโดนเบนอ่ะไปทำอะไรมาถึงโดนเบน ไปทำอะไรมา
พี่จีจีบอลชิเบโอเจเล่45พูดไม่รู้ พี่จีจีบอลชิเบโอเจเล่45พูดเลขนะ
เลขนะ อะไรคือเลขนะพี่ เลขนะคืออะไรอ่ะ ไป ไปกัน
ของอยู่นี่
ไปกันพี่ เฮ้ยเดินชนละไปกัน ไปกันมาเร็ว ไปกัน
พี่จีจีบอลชิเบโอเจเล่45พูดเลขห้องนะพิมพ์ผิด
เลขห้องข้างหน้ามีคนพี่ข้างหน้ามีคน ข้างหน้ามีคน อุ้ยยิงไม่โดนมันตึงจัด มันหลบลูกกระสุนผม มันหลบลูกกระสุนผม
Triple kill.
เฮ้ยทุกคน โหแตก
Quadra kill. Dominating.
โอ้โหตรงนี้เยอะมากทุกคนมีคนอีกข้างบนทุกคน
Unstoppable.
เฮ้ยยิงไม่โดน ยิงไม่โดนกระตุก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  เรียบร้อยกระตุกไปแล้วทุกคน มีอีกพี่ข้างบน ข้างบนสองข้างบนสองตามมา ตามมาตามมาข้างบนสอง มันเก็บของอยู่พี่ยิงมัน ยิงมันพี่ยิงมัน ยิงมัน ข้างหลังพี่ข้างหลัง ข้างหลังมันยิงผมพี่ข้างหลังมันยิงผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่จีจีบอลชิเบโอเจเล่45พูดเจ็บไหม
Rampage.
เจ็บพี่ ข้างหลังข้างหลัง ตายแล้วเหรอข้างหลังตายแล้ว ไปไปไปพี่ไปขึ้นข้างบนดีกว่าหรือว่าไปข้างหลังไปข้างหลังนี้ก็ได้ปะ โอ้ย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 พี่มันยิงผม
พี่จีจีบอลชิเบโอเจเล่45พูดหมายถึงเจ็บใจแรงหน่อย
เจ็บใจแรงหน่อยคืออะไรอ่ะ เจ็บใจแรงหน่อยคืออะไร เหลือ10ตัวทุกคน โอ้ยพี่ผมโดนยิงแล้วพี่ยิงมัน เอามันพี่เอามันหมดแม็กแล้วมั้ง โดนไหมพี่โดนไหม ไปไหนต่อ
พี่จีจีบอลชิเบโอเจเล่45พูดสู้มัน
สู้มันเนี่ย ผมกำลังพา ทวดผม หาว่ายิงบอทนะทุกคน คนแก่เขายิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่ว่าเขายิงโดนอยู่นะ มาเร็วตามมาทวด ตามมาตามมาตามมา
ไปที่คลังแสง
ตามมาตามมาทวดตามมาเร็วเร็ว เออตามมาเร็วเร็ว ทุกผมขาสั้นนิดนึงอ่ะทุกคน
พี่จีจีบอลชิเบโอเจเล่45
ของหน่อย
พูด โจลี่เซฟี
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ทวดกับจิ้งจอกวิ่งมาพร้อมกันเลยทุกคนดูดิทวดกับจิ้งจอกผมนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขึ้นรถดีกว่าทวดหาใครไม่เจอละ มาขึ้นรถมา หาใครไม่เจอเลย ไป ไปหาพี่แมว ขับรถไปหาพี่แมวทุกคน ไปรับพี่แมวก่อน เฮ้ยมืดแล้ว พี่แมวทำอะไรทุกคนมาดูสิ พี่แมวเขาเก็บไป20ตัวแล้วมั้ง กดออกไม่ได้ด้วย อุ้ย อุ้ยพี่แมวโดนแล้วพี่แมวโดนแล้ว พี่แมวเจอคนแล้วทุกคนอุ้ย AK ว่ะ AK ไม่ได้เล่นนานทุกคน AK หาไม่เจอ เหลืออีก10ตัว เหลือ10ตัวแล้ว มา เฮ้ยเปิดเยอะเบ้เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Wipe out.
เก็บของเก็บของ ไหนมันอยู่ไหนอีกอะ หาไม่เจอ สวัสดีครับพี่เปีย เฮ้ยผมโดนยิงพี่ใครยิงวะ ใครยิงผมอะ ไม่ยิงผมจากไหนอะ หาไม่เจอ มันยิงจากไหนวะเมื่อกี้ หาไม่เจอ ไหนมันอยู่ไหนอะพี่ เหลือ4ตัวสุดท้ายไปตามล่าหา4ตัวก่อน เอ๊ะ มันมี quest ให้เล่น4-4ผมเล่นยังวะทุกคน เดี๋ยวผมขอไปดู quest ก่อนนะ มันมี quest ให้เล่น4-4ผมเล่นหรือยังผมลืมว่ะ เฮ้ยยังไงเจอแล้วมันอยู่ทางนู้นพี่มันอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังพี่มันอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังอยู่นู่นมันอยู่ตรงนู้น ตรงโดนตรงโดน ไหนวะ ไม่เห็นเลยอ่ะ เมื่อกี้มันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันหายไปไหนวะ ตรงไหนอ่ะอ๋อนี่ไง อุ้ยอุ้ยเอาวะเอาวะ ทวดยิงล่วงไปแล้วทุกคน เหลือ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายทุกคนตัวสุดท้ายทวดลิงไปกี่ตัวแล้วทวด ทวดน่าจะยิงไป10 กว่าตัวทุกคน เงียบกิ๊บเลย ไอ้ทวดไปไหนแล้วเนี่ย ทวดยิงไป10 กว่าตัวทวดเงียบกิ๊บไปเลย
พี่จีจีบอลชิเบโอเจเล่45 พูดเลขห้องอย่าลืม
เล่นด้วยเหรอโอเคเลขห้องใช่ไหม เดี๋ยวบอกเลขห้องนะได้สักเกมหนึ่งเกมสุดท้ายพอดี เต้นเป็นไหมทวดเต้นสิเต้นเป็นบ้าทวดอะเต้นเป็นบ้า กดเต้นเลยทวดกดเต้น ทวดใส่หมวกปิดบังใบหน้าเหรอทวดทำอะไรผิดมาหรือเปล่า ทวดทำอะไรผิดมาหรือเปล่าใส่หมวกปิดบังใบหน้าแบบนี้ ทวดทำอะไรผิดหรือเปล่า ทวดทำอะไรผิดมาหรือเปล่า โดนขัง ทวดโดนขังเหรอใครขังทวดเนี่ย กระโดดสิ เดี๋ยวตัวเดียวหาไม่เจอทุกคน อยู่ไหนอะ สวัสดีครับพี่เอฟ ฟันเร็วมากนะ ดูดิทุกคนฟันเร็วมาก ชุบ ชุบชุบ
เราแหลก
เราแหละ
พบศัตรูแล้ว
ไหนศัตรูอยู่ไหน ศัตรูอยู่ไหน
เยี่ยมเลย
ศัตรูอยู่ไหน ตามทวดไปทุกคน ทวดบอกว่ามีศัตรูแล้วต้องตามทวดไป วิ่งตามทวดทุกคน ตอกแตกตอกแตกตอกแตก
ไปตรงนั้น
ไปตามทวดไปทุกคนทวดกำลังวิ่งอยู่ ทวดกำลังวิ่ง ถือมีดทวดถือมีดวิ่งเร็วขึ้นนะ ถือปืนวิ่งช้านะใช่ถือมีด เจอแล้วเจอแล้วอยู่ตรงเพื่อน อยู่ตรงพี่แมวอยู่ตรงพี่แมวดื้อ เมื่อกี้เห็นแวบๆแต่พี่แมวนั่นไง พี่แมวอยู่ตรงพี่แมวดื้อ ข้างล่างข้างล่างชั้นล่างชั้นล่าง ตายตายตาย สวัส